สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วนะครับกับนางพญาผมขาวอันนี้เลยนะครับผลงานการประพันธ์ของเนี่ยอู้เซ็งนะครับแล้วก็การแปลของท่านนอนนพรัตน์นะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าอสุริยกครับได้เข้าไปช่วยล้อแขนเหล็กนะครับที่กำลังคุ้มครองบุตรของเอี้ยเลี้ยงแล้วก็ส่งต่อไปให้งักเม้งคอรับเป็นศิษย์อสุริยกก็เลยตัดสินใจบุกวังครับเข้าวังไปอีกในคืนต่อมาเริ่มจากการที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าหม่อยงชงในพักอยู่ที่ไหนก็ใจก็นึกว่าเออเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะอาจจะคลี่คลายได้ถ้าเกิดไปทำการเจรจาพูดคุยกับฮ่องเต้แต่ก็ไม่รู้ฮ่องเต้ประทับอยู่ที่ไหนนะครับเพราะฮ่องเต้เนี่ยเขาก็สลับการประทับหรือห้องทรงพระสอนเนี่ยไปเรื่อยๆนะก็เลยคิดว่าอ่ะวันนี้ว่าไปสอดแนมที่ตำหนักหรือห้องพักของแม่นมแขะสีก่อนแล้วกันกลับได้ยินบทสนทนาของสองแม่ลูกนะครับคือนางแขะสีกับเขกเพ้งเท้งด้วยความว่าตัวลูกสาวเขกเพ้งเท้งอยากจะกลับไปอยู่ชนบทกับอาจารย์นะครับมารดาปีศาจดอกไม้แดงไม่ชอบชีวิตในวังเลยแล้วก็ไม่รู้สึกไม่ชอบงุ้ยกงกงมากด้วยแต่นางแขกสีผู้เป็นแม่อยากให้ลูกเนี่ยได้เสพความสำราญที่อยู่ในวังแล้วก็อยากให้เขกเพ้งเท้งเนี่ยได้เป็นสนมของฮ่องเต้ด้วยลูกสาวบอกไม่เอาอ่ะฮ่องเต้ดูจากโงเฮงและท่าทางจะเป็นคนอายุสั้นขี้โรคด้วยเขกเพ้งเท้งก็เลยไม่พอใจนะครับที่แม่เนี่ยจะบังคับตัวเองให้อยู่ในวังนางแขกสีก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนี้เงี้ยเอายกน้ำโสมไปให้ฮ่องเต้หน่อยละกันเขกเพ้งเท้งก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยนางแขกสีก็เลยได้แต่ให้นางกำนันเนี่ยยกน้ำโสมเนี่ยไปให้ฮ่องเต้ที่ห้องทรงพระอักษรแทนอสุริยกอยู่ภายนอกครับก็เลยลอบตามนางกำนันคนนั้นครับทำให้รู้ว่าฮ่องเต้เนี่ยประทับอยู่ที่ไหนก็ลอบแอบดูครับเห็นฮ่องเต้เนี่ยกำลังอ่านหนังสือร้องเรียนอยู่เป็นหนังสือร้องเรียนความชั่วของงุ้ยกงกงที่เป็นของอ้วงชงห่วงเนี่ยส่งขึ้นมาทำให้ฮ่องเต้เนี่ยทรงไม่พอพระทัยนะครับว่ามีเรื่องกราบทูลใส่ร้ายกันไปกันมาอย่างเงี้ยรู้สึกหงุดหงิดอสุริยกก็เลยปามีดสั้นผูกจดหมายปากไปบนโต๊ะนะครับในจดหมายเนี่ยระบุว่าให้ปลดปล่อยเอี้ยเลี้ยงนะไม่งั้นให้ระวังศีรษะไว้ให้ดีฮ่องเต้ก็ตกพระทัยครับก็ตะโกนเรียกเหล่าองครักษ์นะครับหันมาอีกทีจดหมายร้องเรียนของอ้วงชงห่วงเนี่ยก็หายไปแล้วอสุริยกเมื่อเพ่นออกมาจากห้องทรงพระอักษรนะครับก็มาถึงตรงบริเวณที่จะเป็นอุทยานหลวงนะกับถูกรามะทิเบตฉายาเชียงคิมใช้ฉาบทองเหลืองสกัดไว้นะครับแต่ก็สกัดไว้ได้ไม่นานนะครับม่อยงชงกับนำกำลังกลับมาแล้วจุดไฟสว่างไสวไปทั่วแนวกำแพงวังนะครับอสุริยกเนี่ยแอบหลบอยู่ในมุมมืดก็เลยคิดได้ว่าไฟเนี่ยมันสว่างเฉพาะกำแพงนะแต่ในส่วนในตัววังตรงตำหนักหรือตรงจวนเนี่ยมันยังมืดอยู่ก็เลยแฝงตัวเข้าไปหลบอยู่ในรถม้า ของเขกเพ้งเท้งนะครับเที่ยงของอีกวันหนึ่งเนี่ยเขกเพ้งเท้งเนี่ยก็เลยนำรถม้าของตนเนี่ยออกไปเที่ยวนอกวังระหว่างทางเนี่ยนั่งอยู่ในรถได้ได้ได้ยินเสียงเคี้ยวอาหารนะครับจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บก็คิดว่าในรถม้าของตนเองมีหนูเหรอก็เลยเปิดเบาะตรงที่นั่งดูนะครับเห็นอสุริยกเนี่ยนอนกินเสบียงอยู่อสุริยกก็พุ่งตัวออกมานอกรถนะครับแล้วก็ตะโกนหันมาบอกว่าอาจารย์ของท่านเนี่ยตายแล้วนะมารดาปีศาจดอกไม้แดงเนี่ยเพราะว่าสามีที่งี่เง่าของตัวเองเนี่ยไปก่อเรื่องไว้ถ้าท่านเนี่ยยังอยู่ในวังไม่ออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักเนี่ยนับว่าท่านเป็นศิษย์ทรยศเลยนะแล้วอสุริยกเนี่ยก็จากไปเมื่ออสุริยกกลับมาครับพบกับที่ปวยหลังก็เลยเล่าเรื่องในวังเนี่ยหรือเรื่องของแขกเพ้งเท้งทั้งหมดเนี่ยให้ที่ปวยเล้งฟังแล้วบอกว่าตอนนี้รู้แล้วเจอคนที่คิดว่าเหมาะสมกับบันทึกเหลียวตังของหิมเก่งเลียกแล้วคนนั้นก็คืออ้วงชงห่วงอ้วงชงห่วงเนี่ยเป็นทหารระดับนายทัพธรรมดานะครับซึ่งนายทัพระดับนี้มีเป็นแล้วเป็นพันคนเลยมีมากมายแต่ว่ายังกล้าเสนอหนังสือกราบทูลร้องเรียนแบบนี้เนี่ยจนป่านนี้ฮ่องเต้ยังไม่เรียกตัวเองเข้าไปพบหรือมีคำสั่งใดๆออกมาเลยนะก็อ้วงชงห่วงก็เลยคิดว่าตัวเองคงมีตำแหน่งต่ำต้อยลงไปหนังสืออาจจะไม่ถึงพระหัตถ์ของฮ่องเต้แต่แล้วอยู่ๆครับอสุริยกเนี่ยก็เข้ามาขู่ฆ่าอ้วงชงห่วงนะแต่อ้วงชงห่วงเนี่ยมีทีท่าที่ไม่ยอมสีโลลาภคงไว้ซึ่งหลักการนะครับว่าจะต้องจงรักภักดีคือจะตายก็ได้เพราะตอนแรกอสุริยกบุกเข้ามาอ้วงจงห่วงคิดว่าเป็นคนของงุ้ยกงกงนะก็เลยองอาจยอมรับความตายกับถูกใจอสุริยกเป็นอย่างมากนะครับนางก็เลยมอบคัมภีร์ของเลี่ยวตังให้กับอ้วงชงห่วงและก็เล่าถึงที่มาของหนังสือให้ฟังนะครับว่าอิมเกงเลียกเนี่ยเขียนในเขียนคัมภีร์เอ่อบันทึกเนี่ยในช่วงสามปีที่กลับบ้านไปก่อนจะตายฝากงักเม้งคอมาอะไรอย่างเงี้ยมากมายอ้วงชงห่วงเนี่ยได้รับฟังเนี่ยแล้วก็น้ำตาไหลพรากนะครับก้มกราบฟ้าดินขอบคุณกับคิมเก่งเลียกเลยนะที่เขียนหนังสือเขียนบันทึกเรื่องนี้ขึ้นมาขณะทั้งสามกำลังร่วมดื่มฝากฝังอนาคตของชาติไว้แก่กันเนี่ยก็มีคนของตำหนักของพระอนุชาเข้ามาตามหาอ้วงชงห่วงนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระอนุชาบอกว่าให้อ้วงชงห่วงเข้าไปพบต้องบอกว่าเทียนขี้ฮ่องเต้เนี่ยฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเนี่ยปีนี้อายุ ยี่สิบนะครับแต่ว่าสุขภาพไม่ดีแล้วก็ไม่มีรัชทายาทนะแล้วก็สติปัญญาเนี่ยก็เป็นรองพระอนุชาดังนั้นพระอนุชาเนี่ยก็คิดได้ว่าเมื่อสิ้นเทียนขี้ฮ่องเต้แล้วเนี่ยตนเนี่ยคงจะได้เป็นฮ่องเต้ขึ้นมาแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมการนะครับเน้นหาเหล่าขุนนางแม่ทัพไว้คอยใช้ใกล้ชิดอ้วงชงห่วงก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะรีบตามไปขณะที่จะส่งตัวแทนของพระอนุชากลับไปเปิดประตูมาก็เจอเจ๊เฮากับชายชราผู้หนึ่งครับยืนขวางไว้เจ๊เฮาเนี่ยพูดจาเหน็บแนมเลยนะโอ้อ้วงชงห่วงท่านคิดว่าจะไปอยู่ฝ่ายพระอนุชาเหรอผู้แทนของพระอนุชาเนี่ยก็พอมีฝีมืออยู่บ้างนะครับก็เลยเข้าปรับมือกับเจ๊เฮานะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ ชายชราที่มาด้วยนะครับก็ร่วมวงเข้าต่อสู้ด้วยอีกขณะที่ว่งชงห่วงเนี่ยเป็นบ้านของตนใช่ไหมก็เลยตวาดบอกว่าอย่าห้ามก่อเรื่องนะชายชราผู้นั้นครับเป็นคนของข่านนูลฮาชื่อนูลฮาซื่อเนี่ยเป็นข่านของราชวงศ์กิมใต้หรือราชวงศ์แมนจูนั่นเองนะครับซึ่งได้รับข่าวว่าเมื่อสิ้นคิมเก่งเลียกแล้วเนี่ยกลับมีแม่ทัพคนหนึ่งที่ชื่อว่าอ้วงชงห่วงหรือว่ามาแรงและมีแววที่จะมาเป็นศัตรูที่เข้มแข็งของตนก็เลยเข้าวังไปครับพบกับงุ้ยกงกงแล้วก็ถามไถ่ว่าอ้วงชงห่วงเนี่ยบ้านพักอยู่ที่ไหนแล้วก็ให้เจียเฮาเนี่ยพาชายชราซึ่งเป็นแมนจูคนนี้เนี่ยมาสังหารอ้วงชงห่วง
อาสุรีหยกครับพบว่าคนที่คนแมนจูที่เข้ามาก่อกวนก็เลยพาที่ปวยเล้งออกไปเข้าร่วมต่อสู้ด้วยนะถึงแม้ว่าชายชรานักรบแมนจูคนนี้จะมีฝีมือพอตัวแค่ไหนก็ตามนะแต่ตอนหน้าอสุรีหยกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้มากถูกอสุรีหยกใช้กระบี่แทงเข้าไปตามข้อต่อของร่างกายครับได้รับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงรวมทั้งเจี้ยเฮาเนี่ยก็ถูกที่ปวยเล้งจับกุมไว้ได้อสุริยกสอบสวนนักรบแมนจูผู้นั้นนะครับก็ได้ความว่าถูกส่งมาสังหารอ้วงชงห่วงตามที่เล่าไปแล้ว สำหรับเจียเฮานะครับเมื่ออสุริยกทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็ลงมือสังหารนักรบแมนจูนั้นสำหรับเจียเฮานะครับที่ปวยเล้งบอกว่าจะใช้เป็นใบเบิกทางเพื่อปลอมตัวเป็นนักรบแมนจูคนนี้นี่แหละเพื่อเข้าพบงุ้ยกงกงเจียเฮาไม่มีทางเลือกครับถูกที่ปวยเล้งควบคุมตัวและพาไปพบกับงุ้ยกงกงเพราะที่ปวยเล้งเนี่ยเห็นว่านักรบแมนจูเนี่ยมีสัดส่วนและหน้าตาเนี่ยคลับคล้ายตัวเองอยู่บ้างเชื่อว่างุ้ยกงกงอ่ะอาจจะแยกไม่ออกแต่งุ้ยกงกงกลับจับได้ครับเพราะว่างุ้ยกงกงเนี่ยทักทาย นักรบแมนจูคนนี้เป็นภาษาแมนจูนะครับหวังว่านักรบแมนจูคนนี้จะโต้ตอบกลับมาแต่ที่ปวยเล้งไม่รู้ภาษาแมนจูครับทำให้ตอบไปไม่ได้งุ้ยกงกงก็เลยจับได้ก็เลยใช้ทางลับเนี่ยหลบหนีออกไปตัวเจียเฮานะครับหลบหนีออกมาจากที่ปวยเล้งได้ก็ตะโกนตามพวกพ้องเหล่าองครักษ์ในวังให้จับตัวที่ปวยเล้งรวมทั้งม่อยงชงแล้วก็เลี่ยงเซียโฮเนี่ยที่เป็นสายแมนจูอีกคนนึงเนี่ยก็เข้ารุมที่ปวยเล้งด้วยถึงแม้ว่าองครักษ์ธรรมดาทำอะไรที่ปวยเล้งไม่ได้ครับแต่การถูกลุมด้วยยอดฝีมือในวังหลวงขนาดนั้นที่ปวยเล้งได้แต่คิดว่าเอ๊ะอสุริยกก็เข้ามาด้วยกันเนี่ยป่านนี้เนี่ยยังไม่ออกมาช่วยอีกหายไปไหนอสุริยกเนี่ยเห็นอยู่แล้วครับว่าที่ปวยเล้งเนี่ยอยู่ในวงล้อมของเหล่าชาวยุทธอันดับมือดีๆของวังหลวงเนี่ย
คิดว่าถ้าตนเข้าไปช่วยตอนนี้สองคนก็อาจจะฝ่าออกมาลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดเสาะหาแขะเพ้งเท้งนะครับเพื่อจะขอความช่วยเหลืออสุริยกเมื่อพบกับแขะเพ้งเท้งก็ถามก่อนเลยครับว่ายินยอมให้แมนจูเนี่ยเข้ามาลุกลานแผ่นดินของต้าหมิงไหมแขะเพ้งเท้งบอกว่าไม่มีทางดังนั้นเนี่ยอสุริยกก็เลยไหว้วานให้นางเนี่ยช่วยสังหารงุ้ยกงกงซะที่เป็นไส้ศึกของแมนจูรวมถึงเอ็งชิวเอี้ยงด้วยที่เป็นไส้ศึกของแมนจูอีกคนแต่ตอนนี้ ขอให้ช่วยทิปวยเล้งก่อนทั้งสองก็เลยช่วยกันวางเพลิงครับเมื่อมีเปลวไฟเกิดขึ้นเหล่าองครักษ์ที่ต่อสู้กับทิปวยเล้งเนี่ยก็เลยต้องแบ่งกำลังออกมาหาคนร้ายที่วางเพลิงแล้วก็ช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บนะปรากฏว่ามีเสียงของเขกเพ้งเท้งเนี่ยร้องดังออกมานะครับงุ้ยกงกงเนี่ยที่ยืนดูการต่อสู้อยู่เนี่ยก็เลยให้ม่อยงชงเนี่ยรีบเข้าไปช่วยที่ปวยเล้งก็ตะโกนด่างุ้ยกงกงนะครับว่าเพราะคนทรยศขายชาติพอยอดฝีมือในตอนนั้นเนี่ยในวังหลวงลดลงเนี่ยอสุริยกก็เลยกระโดดมาช่วยที่ปวยเล้งฉวยโอกาสหนีออกไปจากวังได้แขเพ้งเท้งเนี่ยเอาจริงและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับม่อยงชงเนี่ยก็ยังถามเลยว่าเจออสุริยกเนี่ยทำไมไม่จัดการกับนางอย่างรุนแรงกลับถูกแค่กระบี่เขี่ยเป็นรอยแผลนิดเดียวเองแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับได้แต่สงสัยนางแขสีแล้วก็งุ้ยกงกงก็เลยพาเขกเพ้งเท้งเนี่ยเข้าห้องไปพักผ่อนแต่เขกเพ้งเท้งแกล้งหลับแล้วก็ลอบตามสองคนไปที่ห้องพักแล้วก็ไปแอบฟังได้ความว่างุ้ยกงกงเนี่ยแท้จริงนะเป็นบิดาของนางนะนางได้ยินอย่างนั้นในใจรู้สึกอับอายแล้วก็ขุ่นเคืองมากทำตัวไม่ถูกเลยนะแต่ในขณะที่จะกลับไปที่ห้องพักนะกลับเห็นเงาของม่อยงชงแอบล่อฟังอยู่บนขื่อในห้องนั้นด้วยม่อยงชงครับต้องบอกว่าตอนแรกเมื่อถึงที่พักก็เอามีดสั้นที่ที่ปวยเล้งเนี่ยลอบปาใส่ตนเองออกมาดูมีจดหมายท้าประลองอยู่ว่าให้มาประลองกันอีกสามวันที่ผามานลึกลับแต่มีอะไรอยู่ในใจหน่อยเพราะว่าที่ปวยเล้งเนี่ยตะโกนออกมาด่างุ้ยกงกงว่าเป็นคนขายชาตินะในประวัติของม่อยงชงก็ต้องบอกว่าเป็นชาวยุทธที่มีอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโด่งดังขึ้นมาแล้วงุ้ยกงกงก็เลยชักชวนเข้ามาอยู่ในวังด้วยความที่มีฝีมือสูงและต้องจัดว่าเป็นหนึ่งในวังเลยแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอัธยาศัยกับคนรอบข้างครับทำเป็นคนเถรตรงอ่ะแล้วก็หยิ่งยโสมีความทะนงตัวนะครับทำให้หลายๆครั้งเนี่ยงุ้ยกงกงเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่หมายถึงงานสีดำนะจะใช้ยากหน่อยม่อยงชงเนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกว่าอืมถ้าเกิดตัวเองถึงวันนี้เนี่ยติดตามคนผิดคนชั่วขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเสียชื่อไปถึงอาจารย์ก็เลยตัดสินใจที่ไปสืบสาวเล่าเรื่องเองนะครับก็เลยทำให้ได้ยินข้อความเดียวกับแกะเพ้งเท้งครับว่างุ้ยกงกงเนี่ยเป็นบิดาของนางและหนำซ้ำเนี่ยก็ยังได้ยินอีกว่างุ้ยกงกงเป็นไส้ศึกของแมนจูจริงๆหลังจากนั้นครับก็เห็นเหมือนกันครับเห็นแขเพ้งเท้งเนี่ยเดินกลับออกไปในละแวกใกล้เคียงนะก็เดาได้ว่านางก็คงจะได้รับฟังข้อความเดียวกันก็ติดตามแขเพ้งเท้งกลับไปที่ห้องพักครับในห้องพักแขเพ้งเท้งก็ตัดพ้อนะครับแล้วก็ตำหนิทั้งแม่ตัวเองทั้งงุ้ยกงกงนะมีความรู้สึกว่าอับอายแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในวังแล้วก็เลยเขียนจดหมายลามารดาแล้วก็คิดว่าจะออกจากวังไปก่อนที่จะกลับห้องนะม่อยงชงก็พบกับเอ็งชิวเอียงกลางทางนะครับเอ็งชิวเอียงเนี่ยก็เห็นความผิดปกติบางอย่างของม่อยงชงนะก็เลยให้ขันทีที่เดินผ่านมาเนี่ยลอบติดตามม่อยงชงหน่อยว่าเออทำอะไร อยู่ที่ไหนเมื่อไหร่อยู่ห่างๆนะอย่าให้รู้ตัวทางอสุริยกเมื่อกลับมาก็เลยเล่าเรื่องแขะเพ้งเท้งให้กับที่ป่วยเล้งฟังนะครับว่าเออเนี่ยลูกศิษย์ของมารดาปีศาจดอกไม้แดงคนนี้ใช้ได้นะท่าทางจะชมชอบพวกเราอยู่เราเป็นคนรักชาติคนหนึ่งที่ป่วยเล้งก็เลยบอกว่าเนี่ยตนก็นัดประลองกับม่อยงชงเหมือนกันนะตัวตัวเลยอีกสามวันข้างหน้าแล้วก็ห้ามเลยนะไม่ให้ทั้งอสุริยกแล้วก็เล้งตักซาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลืออย่างเด็ดขาด
เมื่อสามวันผ่านไปนะครับม่อยงชงก็ได้ขึ้นมาที่ผามันลึกลับนะครับเพื่อที่จะประลองกับที่ป่วยเล้งแล้วก็ออกตัวก่อนเลยบอกว่าไอ้การตายของที่ซังฮูเนี่ยถึงแม้ว่าตนเนี่ยจะอยู่ในเหตุการณ์ก็จริงนะแต่ตัวเองก็ก็ไม่ได้เป็นคนที่ลงมือสังหารที่ซังฮูกับมือนะแต่ที่ป่วยเล้งก็ไม่ได้สนใจม่อยงชงไม่อยากที่จะแตกหักมากนะครับก็เสนอว่าเอ้ยเรามาประลองสักสามรอบไหมเอาแบบบุญแบบบูแล้วกันไม่ต้องจริงจังแบบเอาแค่แตะตัวเลิกประมาณอย่างนี้แต่ที่ป่วยเล้งไม่สนก็ลงมือต่อสู้กันทันทีทั้งสองต่อสู้กันแบบอย่างลูกผู้ชายก็ฝีมือเนี่ยลงลงมือแบบหนักแน่นปึกปักกันเลยคนหนึ่งนี่ก็เชี่ยวชาญทางด้านฝ่ามือนะอีกคนหนึ่งก็เชี่ยวชาญทางด้านเพลงหมัดอสุริโยกแอบพาเล้งตักซานมาซุ่มดูอยู่ด้วยทั้งสองคนเนี่ยทั้งที่ปวยเล้งแล้วก็ม่อยงชงสู้กันเป็นเวลานานมากนะครับร่วมร้อยกว่ากระบวนท่าแต่จบลงที่ว่าทั้งสองต่างถูกต่อยใส่กันเนี่ยคนละหมัดม่อยงชงก็เลยบอกว่าอืมไหนๆก็ประลองแบบบูแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะงั้นเราลองมาประลองแบบบุญไหมล่ะก็เลยเสนอว่าเอางี้เราลองมาตัดต้นไม้เนี่ยสักสิบคนละสิบต้นดูซิว่าใครจะตัดได้เร็วกว่ากันภายในเวลาที่ถุงหนังเนี่ยที่ม่อยงชงก็เอาถุงหนังที่มาใบหนึ่งที่เป็นถุงใส่อาวุธลับนะครับแล้วก็ใส่น้ำเจาะรูเอากระดาษอุดใครสามารถฟันต้นไม้หรือว่าโค่นต้นไม้สิบต้นในเวลาหนึ่งถุงหนังเนี่ยให้น้ำหยดออกมาเนี่ยได้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะม่อยงชงก็ไม่รีรอครับดึงกระดาษออกจากถุงหนังที่เติมน้ำไว้แล้วก็ลงมือฟาดฟันใส่ต้นไม้ที่ขนาดใกล้เคียงกันสิบต้นในเวลาหยดสุดท้ายที่น้ำหยดออกมาจากถุงหนังพอดีก็ตาที่โปเล้งมั่งที่โปเล้งก็ลงมือแบบเดียวกันก็สามารถฟันต้นไม้สิบต้นได้ในเวลาหนึ่งน้ำถุงหนังเหมือนกันแต่ที่โปเล้งก็จับได้ครับว่าม่อยงชงเนี่ยแอบโกงอยู่นิดๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรขึ้นมานะครับก็แค่ประมาณว่าพูดว่าเหมือนจะรู้ทันนะม่อยงชงก็เขินๆไม่พูดอะไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถุงหนังเนี่ยเมื่อมีน้ำอยู่ข้างในตอนแรกเนี่ยน้ำมันยังไม่ซึมไปเต็มถุงหนังใช่ไหมพูดถึงพื้นผิวมันเนี่ยน้ำก็จะหยดค่อนข้างช้าแต่พอน้ำมันเต็มรูเต็มถุงหนังแล้วเนี่ยไอ้ตรงความชื้นที่อยู่ตรงรูเนี่ยมันก็ทำให้น้ำเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวกลั่นตัวเนี่ยออกมาได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าม่อยงชงเนี่ยแอบโกงนิดๆซึ่งที่ป่วยเล้งก็ไม่ได้เอามาเป็นอารมณ์ที่ป่วยเล้งก็เลยอ่ะงั้นคราวนี้บูก็แล้วบุญก็แล้วนะยังเสมอกันอยู่เนี่ย ที่ปุยเล้งบอกงั้นคราวนี้เรามาประลองกำลังภายในกันเลยกันมอยงชงนะไม่ได้อยากประลองกำลังภายในด้วยครับแต่ว่าจะตอบปฏิเสธก็ไม่ทันแล้วครับเพราะที่ปุยเล้งเนี่ยฟาดฝ่ามือมาประกบกับฝ่ามือของตัวเองนะแล้วก็อย่างที่เคยรู้กันทั่วไปครับถ้าประลองกำลังภายในกันทีไรเนี่ยถ้าฝ่ามือดูติดกันเมื่อไหร่เนี่ยใครแยกออกก่อนก็จะเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในระหว่างที่ฝ่ามือกำลังแปะกันอยู่อยู่สี่ข้างเนี่ยก็มีเสียงของเลี่ยงเซี่ยงโฮแล้วก็แอบนำกำลังเนี่ยออกมาจากถ้ำด้านใต้ผาม่านลึกลับย้อนกลับไปครับเลี่ยงเซี่ยวโฮเนี่ยตอนจากตอนที่แล้วเนี่ยเดินสวนกับม่อยงชงแล้วก็ชักชวนม่อยงชงไปหางุ้ยกงกงแต่ว่าม่อยงชงเนี่ยไม่สนใจแล้วก็แสดงสีหน้าท่าทางเนี่ยที่ประหลาดประหลาดทำให้เลี่ยงเซี่ยงโฮเนี่ยสงสัยก็เลยสั่งให้ขันทีเนี่ยแอบตามพฤติกรรมของม่อยงชงไปม่อยงชงก็หายไปขันทีก็ไปเจอจดหมายที่นัดประลองกับที่ปวยเล้งเอาไปให้เลี่ยงเซียวโฮเลี่ยงเซียวโฮก็เอาไปให้งุ้ยกงกงเองงุ้ยกงกงก็เลยบอกว่างั้นเอากองกำลังทหารเนี่ยไปซุ่มก่อนวันประลองเพื่อที่จะดูว่าม่อยงชงจะทรยศหรือเปล่าถ้าทรยศก็ให้ฆ่าทิ้งซะเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทรยศก็ฉวยโอกาสปราบปรามที่ปวยเล้งไปในตัวเลยที่ปวยเล้งเห็นว่าเลี่ยงเซี่ยงโฮเนี่ยพากำลังออกมาเนี่ยก็ตะโกนร้องด่าม่อยงชงเลยนะว่าเฮ้ยม่อยงชงนี่มันลอบกัดนี่หว่าเอาพวกมากัดมาลุมมาจับเลยเหรอเลี่ยงเซี่ยงโฮก็พอมาถึงครับก็เอาอาวุธเนี่ยโจมตีใส่ที่ปวยเล้งทันทีม่อยงชงเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ชักมือถอยกลับนะครับแล้วก็เอามาฟาดใส่เลี่ยงเซี่ยงโฮตกเนินได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ที่ปวยเล้งนะครับฟาดฝ่ามือกำลังยันกันอยู่เนี่ยแต่ว่าม่อยงชงเนี่ยก็ถอนมือออกไปเพื่อที่ไปฟาดเลี่ยงเซี่ยวโฮใช่ไหมทำให้ฝ่ามือของที่ปวยเล้งเนี่ยมันพุ่งมาด้านหน้ากระแทกม่อยงชงได้รับบาดเจ็บสาหัสอสุริหยกกับเล้งตักซานก็ออกมาช่วยนะทำให้พวกเหล่าทหารที่เป็นทหารชั้นปลายแถวหน่อยเนี่ยก็ต้องถอยกลับไปที่ปวยเล้งต้องเปรยออกมานะครับว่าบัญชีชีวิตของที่สังหูเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้แค้นได้แล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยพลั้งมือทำให้ม่อยงชงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เลยพาม่อยงชงกลับมาที่สำนักคุ้มกันภัยของเล้งตักซาด้วยรองหัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยก็เข้ามารายงานว่าวันนี้ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นนะมีคนชื่อแขะเพ้งเท้งเนี่ยมาที่สำนักแล้วก็มอบกระสอบคิดว่าบรรจุคนไว้ในกระสอบบอกว่าให้อสุริโยเป็นคนเปิดดูแล้วก็มีจดหมายมาให้ด้วยในจดหมายครับแขะเพ้งเท้งเนี่ยบอกว่าตนไม่สามารถที่จะสังหารงุ้ยกงกงได้นะรู้สึกละอายใจแต่ว่าด้วยความที่จะไถ่โทษก็เลยจับตัวบุคคลคนนี้มาให้พี่สาวละกันเปิดกระสอบดูครับในกระสอบมีเอ่งชิวเอี้ยงอยู่อสุริโยก็ได้แต่นึกในใจนะครับว่าอืมแขะเพ้งเท้งเนี่ยเอาจริงก็เป็นคนที่สนิทแล้วก็สามารถเข้าถึงตัวงุ้ยกงกงได้นะแต่ทำไมถึงไม่รับปากในการที่จะฆ่างุ้ยกงกงมันมีเรื่องอะไร ลึกซึ้งกว่านั้นกว่าที่ตัวเองเข้าใจหรือเปล่าอสุริโยก็เลยทำการไต่สวนเอ็งชิวเอียงครับด้วยการทรมานสาหัสสากรรจ์ด้วยวิธีหลายหลากทำให้ได้รายชื่อไส้ศึกและผู้สมรู้ร่วมคิดมาเป็นจำนวนมากก็เลยพาเอ็งชิวเอียงเนี่ยมาหาที่ป่วยเล้งหลังจากที่ไต่สวนเสร็จที่ป่วยเล้งก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับฟาดฝ่ามือสังหารเอ็งชิวเอียงทันทีที่ป่วยเล้งรักษาม่อยงชงอยู่สามวันนะครับอาการของม่อยงชงเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นนะเพราะอย่างที่ว่าครับโดนกำลังภายในจากที่ป่วยเล้งเนี่ยกระแทกเนี่ยเป็นกำลังภายในแบบขั้นรุนแรงเนี่ยสุดฝีมือเนี่ยโอกาสหายมันน้อยมากสามวันมานี้อาการของม่อยงชงเนี่ยมีแต่ทรุดกับทรุดนะจนแทบจะเหลือแค่ลมหายใจรวยรินบางๆพร้อมจะตายได้ทุกเมื่อที่ป่วยเล้งก็เสียใจครับที่ว่าพลั้งมือทำร้ายม่อยงชงไปถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็ความรู้สึกว่าเป็นลูกผู้ชายแล้วก็มาต่อสู้ตัวตัวจริงๆไม่ได้นำกำลังมาอย่างที่ตัวเองเข้าใจผิดไปอยู่ๆอสุริโยก็ผลักประตูเข้ามานะครับบอกว่าม่อยงชงมีสิทธิ์รอดแล้วมีคนมาที่สำนักคุ้มกันภัยคนนั้นคือโตเม้งตงคนที่นำรากไม้พันปีที่จะไปให้งุ้ยกงกงครับปรากฏว่าโตเม้งตงบอกว่ายังไม่ทันที่จะเอาไอ้รากไม้กับเสื้อหนังจิ้งจอกไปให้งุ้ยกงกงเลยนะขุนนางคนที่โตเม้งจะมาช่วยเนี่ยก็ถูกประหารหรือถูกฆ่าไปเรียบร้อยแล้วในคืนเดียวกับเอี้ยเลี้ยงนะครับที่โดนเอากระสอบบรรจุดินอุดปากอุดจมูกจนตายไปทำให้ตัวเองเนี่ยมีรากไม้พันปีเนี่ยหลงเหลืออยู่อสุริโยก็เลยเขียนจดหมายมาฉบับนึงครับแล้วก็แนบไปด้วยรายชื่อไส้ศึกให้กับโตเม้งตงให้เอาไปให้กับอ้วงชงห่วงที่อยู่ที่จวนของพระอนุชานะซึ่งภายหลังพระอนุชาคนนี้เนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์นะครับพระนามว่าชงเจงฮ่องเต้ซึ่งชงเจงฮ่องเต้เมื่อหลังจากขึ้นครองราชย์แล้วก็ทำการประหารขุนนางกังฉินทั้งหมดแล้วก็ได้รับอ้วงชงห่วงเนี่ยเป็นแม่ทัพคู่บารมีต่อต้านแมนจูแต่ภายหลังอ้วงชงห่วงเนี่ยก็ประสบเหตุเช่นเดียวกับฮิมเกงเลียก็คือถูกชงเจงฮ่องเต้เนี่ยสั่งประหารเพราะถูกยุยงถูกใส่ร้ายจากขุนนางกังฉินในสมัยนั้นเหมือนกันตงเม้งตงยังบอกว่าศีรษะของฮิมเกงเลียตอนนี้ถูกส่งกลับเมืองหลวงแล้วนะฮ่องเต้ก็ให้ประกอบพิธีอย่างสมเกียรติถือว่าเป็นผลที่อสุริยกเคยทิ้งจดหมายข่มขู่ไว้ในห้องทรงพระอักษรของฮ่องเต้คราวที่แล้วหลายวันผ่านไปครับหลังจากที่ม่อจงชงได้กินรากไม้พันปีนั้นเนี่ยอาการก็ดีขึ้นกลับมีคนมาก่อกวนที่สำนักคุ้มกันภัยนะครับคนนี้คือล้อแขนเหล็กล้อแขนเหล็กขอเข้าพบอสุริยกครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตนเนี่ยนำเอี้ยหุนชงลูกชายของเอี้ยเลี้ยงไปเจอกับงักเม้งคอแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ผู้สันโดษเทียนโตอาจารย์ของงักเม้งคอเสียชีวิตลงแล้วงักเม้งคอก็ออกบวชแล้วด้วยนะฉายาห้วยเม้งเสียงสื่อแล้วก็รับตัวเอี้ยหุนชงเนี่ยเป็นลูกศิษย์แล้ว แล้วก็บอกว่าภายในสิบปีนี้เนี่ยจะสอนให้เอี้ยฮุนชงเนี่ยเป็นยอดกระบี่ให้ได้อสุริโยกก็เปรยๆว่าอืมก็คงจะต้องถึงคราวที่เราจะต้องรับศิษย์ผู้หญิงแต่แล้วล่ะล้อแขนเหล็กก็ยังเอาจดหมายของโต๊ะอิดพังนะครับมาให้อสุริยกด้วยเพราะว่าขากลับเนี่ยได้เดินทางผ่านบูตึงนะเห็นว่าโต๊ะอิดพังเนี่ยผายพร้อมแล้วก็คิดถึงแต่อสุริยกอสุริยกก็อ่านจดหมายครับจดหมายก็จะเป็นคำกลอนตัดพ้อแล้วก็บรรยายถึงความคิดถึงห่วงหาเสียใจครับอสุริยกอ่านแล้วก็ไม่ได้พูดได้จาอะไรนะครับถามว่าล้อแขนเหล็กท่านจะไปทำอะไรต่อล่ะล้อแขนเหล็กบอกว่าอ่ะมาแจ้งข่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปที่เทียนซัวทำตัวสันโดษอยู่อย่างสมถะเหมือนกับงักเม้งคอแล้วก็จากไปอีกหนึ่งเดือนให้หลังครับอาการของม่อยงชงเนี่ยดีขึ้นมากแทบจะเป็นปกติแล้วนะครับที่ปุยเล้งเห็นอสุริยกนะครับก็รู้สึกพักหลังหลังจากได้รับจดหมายของโตอิดพังแล้วเนี่ยเหมือนแบบเหม่อลอยไม่ค่อยล่าเลยเหมือนแต่ก่อนนะฮะตั้งแต่ล้อแขนเหล็กนะมาก็เลยบอกว่าถ้าคิดถึงเขามากเนี่ยก็ไปหาเขาสิอสุริยกก็เงียบครับไม่ตอบคำอะไรเลยทั้งนั้นที่ปุยเล้งก็เลยชวนอสุริยกบอกว่าอ่ะเราก็ไม่ได้ออกท่องยุทธภพกันมานานแล้วอีกสักรอบเป็นไงล่ะที่ปวยเล้งพาอสุริยกเดินทางมาไม่ใกล้ไม่ไกลจากบูตึงนะอสุริยกก็เห็นการเดินทางอ่ะเห็นเส้นทางก็รู้แล้วแหละว่าจิตใจอ่ะที่ปวยเล้งอ่ะกะว่าจะให้ตนเองเนี่ยมาที่บูตึงให้จงได้แต่ก่อนที่จะไปถึงบูตึงเนี่ยครับมันก็ผ่านเมืองเมืองหนึ่งคือเมืองเซียงเอียงเมืองเซียงเอียงเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับที่พักของมารดาปีศาจดอกไม้แดงนะทีนี้คนที่จะซึมเนี่ยมันไม่ใช่อสุริยกแล้วคนที่ซึมเนี่ยกลับเป็นที่ปวยเล้งขึ้นมาแทนนะครับซึมหงอยไปเลยอสุริยกก็เลยวางแผนล่อให้ที่ปวยเล้งเนี่ยกระโดดตามตัวเองออกมาจากโรงเตี๊ยมตอนกลางคืน ก็ชวนไปที่บ้านของมารดาปีศาจดอกไม้แดงเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนมกเก้าเนี้ยแล้วก็แขกเพ่งเทงนะ
ครับเหล่าซือขอเล่ากับนางพญาผมขาวก็ต้องจบตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็มาติดตามกันต่อในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ